ออกแบบลายเซ็น เซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ลัคนาราศีกันย์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มกราคม เป็นสัปดาห์ที่ดาวสามดวงนะครับ ศุกร์ อังคารและพุธ ไปลอยอยู่นะครับ ไปลอยอยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งจะหมายถึงครอบครัว บ้านช่อง ยวดยานพาหนะ ที่ดินที่ทางนะครับ แล้วก็ดาวทั้งสามดวงนี้ยังเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ แต่ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีกันเองนั้นได้โคจรเป็นประ นะครับ ประเกษตรตำแหน่งมันอ่อนแรงไปนิดนึง ที่ผมชอบพูดว่าปูปูปะปะนั่นแหละ ฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้ชาวกัน นะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายตัวเองสักนิดหนึ่ง ทำอะไรก็อย่าไปหักโหม นะครับ แล้วก็พยายามอย่าไปมี ข้อขัดแย้งใดๆกับใคร เพราะว่ามันจะเสียเปรียบนะครับ เท่ากับว่าในสัปดาห์หน้านี้ตามรอบวงโคจรที่ผมดูแล้วจะมี ไม่ดีอยู่จริงๆสองวันนั่นก็คือวันพุธ ที่ยี่สิบหก แล้วก็วันอาทิตย์ที่สามสิบมกราคม สองวันนี้ก็ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามครับชาวลัคนาราศีกันย์ก็ยังได้โยกเกณฑ์ที่ดีประการหนึ่งที่เขาเรียกว่าดาวตรีโกณ คือทำมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศากับลัคนานะครับ ก็ประกอบไปด้วยดาวเสาร์ซึ่งเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็อยู่กับดาวอาทิตย์แต่เป็นเจ้าเรือนวินาศนะ เราก็ราหู สรุปแบบนี้ดีกว่าว่าชาวลัคนาราศีกันย์ งาน ยังมีความสำเร็จดีอยู่แต่พึงระวังและเซฟตัวเองไว้นิดนึงอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ลับๆเทาๆหรือมีคนเอาเรื่องลับๆเทาๆเข้ามาให้เราซึ่งเราเองก็จะต้อง ดูให้ดีนะครับระมัดระวังสักนิดหนึ่งถ้าจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ การเงินการทองของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นดูเหมือนกับว่าจะสะพัดดีขึ้นกว่าช่วงสัปดาห์ก่อนๆ ฉะนั้น ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ การเงินจะสะพัดดีขึ้นมีจะมีเงินเข้ามาหลายทางหรือมีใครมาคุยคุยอะไรไว้หลายๆอย่าง ซึ่งมันก็จะมีโอกาสไปเอื้อประโยชน์กันในเรื่องของการเงินการทองและเงินเงินสดย่อยในมือก็จะมีจับจ่ายได้อย่างสบายใจไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ส่วนเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีกันย์สัปดาห์หน้านี้ระวังความน้อยอกน้อยใจระหว่างคุณกับคู่ครอง คุณอาจจะทำให้คู่คุณน้อยใจหรือไอ้คู่เรามันทำให้เราน้อยใจเช่นไม่ค่อยมีเวลาให้ไปใส่ใจอย่างอื่นมากกว่าหรือบางทีเราพูดคุยหรือเสนอแนะอะไรไปแล้วมันไม่ค่อยเข้าหูกันเลยประมาณอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องระวัง ส่วนคนที่ยังโสด สบายๆครับสัปดาห์หน้านี้ชิลๆอย่าเพิ่งไปหาเรื่องใส่ตัวเข้าใจไหมชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่าน ฮ่าฮ่า
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล